ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ
ที่ลง
แล้วก็แนวทางโชคลาภนะคะ
เก็บตัง
ตอนนี้อยู่ที่วัดถ้ำ
ลงไปตลาดว่า ว่าจะ
ผีหลอกนะคะท่านผู้ชม
ว่าจะเอาศูนย์หกห้าได้ไง
บอก
วันที่หนึ่งหนึ่งหกห้า
ค่ะ ตอนนี้นะคะครูบาทำพิธีอยู่เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อาจจะไม่ ได้ใช้เสียง เดี๋ยวเราต้องรอให้ ครูบาทำพิธีเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนงวดที่ผ่านมาครูบาทำได้เจ็ดหกนะคะเจ็ดหกหรือเจ็ดเก้าจะเป็นตัวเดียวกันนะคะ ฝันต่องวดนี้ได้ไปเจ็ดหนึ่งเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งเก้านะคะก็เน้นไปที่เจ็ดเก้าด้วยนะคะก็คือเข้านะคะ ฝันต่องวดนะคะก็คือเจ็ดเก้าแล้วก็มาทำพิธีอีกก็ได้เจ็ดหกนะคะ ก็หกกับเก้าก็จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ เด้อ เพิ่นได้เลขแล้วว่าซั่นนะคะให้แอดมิน เป็นไปติดตามรับชมนำกันนะคะ
สัญญาณอาจจะไม่ชัดเจนนะครับฝากไปติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ตอนนี้ครูบาทำพิธีเสร็จแล้วนะครับไปเบิ่งกันด้วยครับเดี๋ยว ไปดูแนวทางตัวเลขโชคลาภด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นแนวทางบนอย่างเดียวนะครับครูบาเป็นฟันธงอย่างนะครับสำหรับสองตัวล่างครูบาฟันธงให้ห้าหกเม็ดเดียวนะครับไม่ต้องกลับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สวัสดี เอฟ ซี เอ่ออีกครั้งนะคะ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับ
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
การติดตาม
สวยสวย
ได้แล้วค่ะ
ขนมว่าสวยๆ ตัวไดโน่ครับ
ทำให้เรา ถาดสีฟ้าได้ทีมันถึงชัดเนาะ
ว่าบ่ได้ เอาถาดมาใส่นี่รู้ป่ะ
ถ้าตัวนั้นมันน้อยว่ามันใส่ได้บ่
เอาถาดเอาถาดมาใส่แล้ว
มันขาว
ถาดในตู้กีตาร์ถาดนี่มา
โอ้ยคืองามแต่
ตัวนั้นมันจะมันจะหักนะเพราะว่าบ่ออกก็
พี่น้อง คืองามแต่ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเอาถาดมาใส่นะพ่อโน่
งามแต่ยังวะ เดี๋ยวนะผมเอาถาดก่อนเดี๋ยวนะตู้ผมไปดอก
ครับ มันมันสีขาวด้วยกันหมด
เอาอันใบสีเขียวๆมาแปะถาดก็ได้
ต้นถาด
มันมีถาดเขียวอยู่
ถาดเขียวก็ได้เนาะ
มันสิชัดเจนนะคันมีสีเขียวมาใส่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม ชมเป็นยังไงค่ะครูบา
เลข เลขตรงกับเลขรถครูบาไปเนี่ย
หืม
รถ
เดี๋ยวขออนุญาตกราบพระก่อนพี่น้อง
พอดีเลยนะ
ตัวใดก็ว่า นี่ยังอันนั้น
ศูนย์หกหกศูนย์เก้าเก้าได้ไหม
ศูนย์หกหกศูนย์เก้าเก้า
โอ้ เปี้ยเลย
เปี้ยเลยครูบาว่า
เลขล่างก็ออกหกหา
ปากกาเด้อครับ
นี่ไปต่อมาห้องแล้ว
เด้อพี่น้อง
นี่ก็ไป
เดี๋ยวเพิ่นไปแปลถาดครับ
เด้อ เพิ่นไปเอา
โอ้เพิ่นแปลถาดมาอยู่
เพิ่นไปเอาถาดมาอยู่แต่ว่า
โอ้นี่บ่ตัวเลข
ก็อยากให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
เออต้องถามครูบาเพิ่นเนาะโอ้ขออนุญาตขึ้นไปทางนี้ได้บ่เนาะนี่
ขออนุญาตได้ได้
โอ้สุดยอดเลยเลย
ได้อยู่ผู้ชายขึ้นรถ
สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับรอแป๊บนึงนะครับ เพราะว่ามันสีขาวน้ำกันนะครับ ครูบาว่าสุดยอด ตัวใดขอครูบา
บังบ่
ครับ
ศูนย์หกหก
แม่
ไม่เป็นไร
ศูนย์หกหก
ครูบาเพิ่งให้หกห้าหก
เออเลขครูบาหกห้าหกเดี๋ยวหน่อยครูบาเนาะ
ห้าหกเม็ดเดียว
ห้าหกเม็ดเดียว
ห้าหก
มา
มันอาจจะลงได้ขึ้นได้
โอ้มันก็ขึ้นลงแต้มหนึ่งได้เนาะครับ
เพิ่นกะเพิ่นบ่อยากให้ตรงๆก็อาจจะเป็นได้
โบเน้นเลยห้าหก
นี่
เน้นห้าหก
ครูบา
ตัวนี้มีโอกาสเด้อครูบาสิบอก
ว่าจะได้ก็ค่ะ
เพราะว่ารถครูบาก็มีหกศูนย์คือกันห้าศูนย์หกศูนย์
อืม
ค่ะ
โอ้แสดงว่าให้ตัดเป็นวินหกศูนย์ศูนย์หก ศูนย์หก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 
สาธุเด้
ปีนนี่บอกครูบาเป็นศูนย์เก้าได้บ่ครับเนี่ย
อ
ได้หมดแล้วเลข
ตัวแรกคือฟังใดค่ะครูบา
บอกครับ
นี่แล้วนี่ถ้าครูบาเห็นเบิ่งนี่แล้วนี่
ไล่ทั้งเลขศูนย์
ฝั่งซ้ายบ่ค่ะ
แม่นนี่ละ
ตัวแรกจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะท่านผู้ชม
เห็นบ่ ตัวนี้บัตรศูนย์หกศูนย์หกหกผมบัตรศูนย์หกห้า
ศูนย์หกหก
เอ้า
แต้มเดียวครับ
ไปทางผลพ่อโน้ยัง
เตรียมเดียวเด้อ
รถพ่อโนก็แต้มเดียวเนาะ
ก็แต่มันชนกัน
อืม
ผู้บา
นะให้โคโน่จับ
ศูนย์หกห้านี่บ่ขามเสียนบ่ขามเสียน
ผู้บา
มันก็จึงมีถาดสีฟ้าบ้าง
ออกเลยมีโอกาสออก ศูนย์หกหกนี่แฮงมีโอกาสโอกาสออกหลาย
เอาใส่จานก็ได้เอา
เออ
เลขบ่ขามเสียนเลย
เอาใส่นี่นี่บ่
มันเอาใบตองสีเขียวมาปกซะก่อนมันจังเห็นมีบ่
ถาดนี้นะสีเขียวเดี๋ยวอยู่
ครับมันหน่อย
มันน้อย
เอาใส่สองถาดได้บ่
มันบ่ถ่าย
ได้
รูปมันบ่อันนั้นเอาใบใบอันนี้แม่ใบใหญ่ๆนี่แม่บ่
คือบ่ว่าเบิ่ง
ได้บ่พอนี่
มีบ่
แต่ครูบาน่ะมักอยู่
เออนี่ละได้อยู่นี่ละเอามาเลยแปะใส่กันสองสามใบ
ครูครูบามักเพราะหยังรู้จักอยู่บ่
ค่ะ
ตู้นั่นเราเรามาเมื่อนั้นเราฝันว่าพระเจ้าป้ายทะเบียนรถมาวางไว้ เลขศูนย์ เลขสี่ตัวมีศูนย์แล้วก็หกสามตัวแล้วว่ะศูนย์ออกก่อนว่ะ
อืม อันนี้มาชิดๆกันแล้วว่าเนาะเออนั่นแหละ
อ๋อครูบาคือเฮ็ดให้
เอาทางนั้นเถอะเนาะมันจังเขียวถ่ายรูปจังขึ้นนั่นละ เอาตัวใหม่ ตัวเก่าบ่ฟ้าเว้าถึงก่อนพี่น้อง
ศูนย์หกหก ศูนย์หกห้าศูนย์ห้าหกไปใช่เลยล่ะ
เลขศูนย์มันเป็นปริศนาเลขศูนย์
เนาะ
ขึ้นลงแต้มหนึ่งนะครับพี่น้องครับสี่ขึ้นลงเอาครับ
ห้าหกเนี่ยเป็นเลขไหว
อืม แต่มันลงมัน
ห้าหกนี่ครูบาฟันธงให้เป็นเด็กลาง
ก็ลงลงใส่หาหก เนาะ
ว่าจังไดก็ออก
ทางใดก็ออก
ครูครูบาว่าเป็นตัวใดครับอยู่อยู่จานครับ
นี่บ่
ครับ
ว่าว่าศูนย์หกหก
ศูนย์หก
ครูบาบอกว่าศูนย์หกหกเลยครับ
เขียนตามครูบา
ให้ท่านผู้ชมได้ลองตีดูนะคะ
เอา
ตีเลขดูด้วยนะคะ
ให้เลิกกัน ก็เจ้ากับอันนี้เบิ่งตัวบัดเฮาให้เบิ่งแล้วบ่ล่ะ
พ่อโน่ว่าตัวใดครับ
ถ้าซื้อกลับก็หกหกศูนย์
ก็ที่นี่ล่ะ
ท่านผู้
หก
คือกันแม่น
ชมใครเข้า
หกหนึ่งแม่น
บ่ครับ
มาลองคอมเมนต์
อยู่
ครับ
ดูนะคะ ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ
ขากันกับกัน
แต่ไปเข้ากับทะเบียนรถเฮาดีเนาะ
ขึ้นแต้มหนึ่ง
เข้ากันเลยเลยล่ะ
ศูนย์หกก็อยู่หั่นเลย
ศูนย์หกก็อยู่หั่น
ห้าหก
ห้าหกก็อยู่หั่นอันนี้ก็
ห้าหกก็ลดลงมานี่แม่นบ่
มันลงมาแต้มหนึงแต่ว่าเลข
ครับ
เลขคู่บากันมันมันเปลี่ยนเนี่ยมันลงแต้มเดียวเท่านี้แต่มันลด
กันลดลดแต้มเดียวบ่ได้ครูบา
แม่นเลยแต้มแต้มแต้มเดียว
โอ้แม่นแล้วล่ะคนหัวลุกแล้วพี่น้อง
ว่าผมก็ผมก็ว่าแม่นว่ะนี่
อืม แม่นแล้วแม่นแล้วท่านผู้ชมครับ
ผมว่า เลขนี่มันมันบ่หนีจากตัวนี้ไหม
ท่านผู้ชมนะคะก็จะเป็นตัวเลขที่ครูบาทำพิธีเนาะ
เห็นบ่ ผมฝันไปเศร้าฝันว่าเจ้าเงินให้ผมหกสิบบาท
ครับ
บ่เห็นหรอพี่น้อง
เออ เราซื้อหกศูนย์ศูนย์หกมันบ่ล่ะ
ศูนย์หก ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอตั้ง
เอออยู่ใน
ตรงกับความฝัน
กล้องหน่อย
อยู่ใน
ห้าห้าหกนั่น
เอาอย่างที่พี่นะท่านเอา
วงกลมล่างเลย
หายวงกลมล่างเลย
เน้นเน้นล่างว่ายังไง
อืม
ครับ
เจ้าเคียงพี่บ่
ก็แล้วแต่ซุ้มที่ซื้อกันบ่ล่ะ
พอว่าได้ได้อยู่พี่หนูขยับอันนี้ซื้อๆเขาเจ้าว่าบ่เห็น
เขาบอกซั่นเนาะ
อือหือ
ก็เลยขยายให้เพิ่นไหม
ศูนย์หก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 ศูนย์
แต่ว่าเลขเลขบ่ต่อจังหวัดละ
มา เดิมบ่เอามาเดี๋ยวสูตร
ศูนย์หกหก หกหกศูนย์
เอามันก็เลขตัวนี้จะเสียตีไปทางใด
อืม
เลขเท่านี้เนาะค่ะครูบา
มีงวดใดละ
เอา เดิมพันกัน เล่นขานอกเลยไหมก็คือว่า
ยินบ่ ยินบ่มีมี
เราทำ
มีงวดใดได้ได้เลขสาม
จะใส่คำว่า
ถ้ามันบ่ออกตัวนี้
ตัวเนาะ
อย่าว่าเดิมพัน
เดี๋ยวครูบา
อะไรได้เนาะ เห็นไหม
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอเลยเด้อครับ
อ่าท่านผู้ชม
เอาเก่าๆวะครับครูบา
ฮะ
เอาเก่าๆวะครับ
เอาน้ำก็ได้กันเอาแล้วแต่ก็ตามสิซื้อ
ป้าเหล็กคืองามแต่พี่น้อง ใส่แว่นตากับบ่ใส่ก็งามคือเก่าอีพ่อจิต
งาม
มันก็เป็นเลขเก่าเนาะมันก็
มาเบิ่งแหน่
เบิ่ง
คือ
ตัวใด
แล้วบ่กินเห็นก่อน
บ่
แม่น
โอ้พี่น้อง
เพิ่นนั่งเฝ้าเนาะ
ผู้นั่งเฝ้าลงไปข้างล่างแล้วเฝ้านี้เด้อสิถามว่าเห็นตัวคือเฮาบ่ โอ้ยมางามคักงามแน่
แต่ว่าแต่ว่าเลข เลข เลขเลขหกตัวอยู่กลางมัน มันอยากจับจังหน่อยเนาะ
ครับแมน
ตัวหกธรรมดาก็
มันอยากยักมันอาจสิเป็นเก้านะครับ
อาจจะเป็นเก้าคือสมัย
อืม
ครับ
เลขเก้าไทยเฮาแตะเก่าไหม
ครับครับมันคือมันคือเก้ามันคือ
ตัวใดตัวใด
ตัวตัวหกไหมตัวอยู่กลางน่ะ
เก้าตัวอยู่กลางเนาะ แมนมันยักคือเลขไอ้
บ่
หางมันหางสิได้เกตั้งน่ะ
โอ ค่ะ
มันคือเลขไทย
หางขาดสิได้นี่
แสดงว่ามันสิเป็นศูนย์เก้าหกก็ได้
แม่นเป็นไปได้
เอาอย่าลืมเด้อครับ
สรุป สรุปแล้วตัวใดคะครูบา
ได้มาแล้วศูนย์หกหกเลย
คือว่าฟันแล้วศูนย์หกหก
เอาไปตามเลยได้
ครูบาบอกว่าศูนย์หกหกนะคะท่านผู้ชม
นี่เพราะหางมันหัก
มามันมัน
เออแม่น
เออแม่นล่ะ
คำว่าออก
แล้วปะเนาะ
อืม
ตัวนี้ล่ะหางหัก
มาเสียให้
อ่า
ตัวนี้แปลกกว่าหมู่เนี่ยตัว
แต่ว่า
โอ้
ปริศนาเนี่ย
แต่ว่าหกหกตัวนั้นแปลก
คืองามคักงามแน่แท้ครู
เพราะว่าตัวนี้หกหางมันหางมันมาขอดคักไหม
ว่าเสียให้เลยเขาบอกเลขตัวตัวนี้
ตัวนั้นประหยัดไหม
อืมแมน
ป๊าด
มันบ่ล่ะ
แมน
ครูบารับประกัน
งวดหน้าไปใส่ครูบาเติมให้เลยแต่เป็นทางน้ำมัน
มั่นใจเลย ครับโอสาธุครูบา
ครูบารับผิดชอบหมดถ้ามันออกตัวนี้เลย
<laughs> ผมก็ทำบุญนำเพื่อนครูบา ผมก็จะมาร่วมทำบุญ
ยังดี ออกแม่
ว่าเป็นนี่เพิ่นสิมาร่วมทำบุญหลายอยู่บ่
ครับ
ง่วยถ้าออกมามันก็สิมีอยู่แหล้วพี่น้องมารวมทำบุญกับ
เขียนถือว่า
พี่น้องเพิ่นก็
ครูบา
อาจารย์ครูบา
มาเบิ่งคันเพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นเฮ็ดอยู่
กัน
เขียนครูบา
แล้ว
เขียนครูบาบ่มีอาจารย์บ่เป็นหยัง
บ่นี่บ่เอาเบอร์โทรผมลงหาก็จะจะถาม
ในเงี้ยมันทำ
ว่าวันถามครูบาบ่ได้ไหม
อืม
อาจารย์ อาจารย์ครูบา
เออเอาเบอร์
เป็นหยัง
นี่ได้บ่
โทร
add ไลน์เฮามีอยู่ add ไลน์อันแอดมินไว้ก่อนเดี๋ยวเขาจังอันนี้มา
ศูนย์หกศูนย์เก้าหกหกเก้าเก้า
ครับอันนี้ครับ บ่มันมันขยายหลายแล้วเลยบ่ได้ขยายเด้อพี่น้องอันนี้ก็
เอาสรุปเอาตัวนี้ละครูบาว่าให้วงกลมไปเลยศูนย์หกหกนะครับ
นั่นแหละ ครับ
ครูบาเพิ่นมั่นใจตัวนี้จังไดก็ออก
แต่มันมีเลขสงสัยตัวหกอยู่กลางนั่นครับ มันน่าสิเป็นเก้าครับอ่ะมันเพราะว่าหางมันยาว
ศูนย์เก้าศูนย์หกมี
หางมันมันมีมันมันอยากอยาก
เริ่มตัวหนึ่งกับศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้า
แล้วศูนย์เก้าเขาก็มีอยู่แล้ว
อืม เอา
ตามนั้นนะครับ
เขียนไว้ท่านผู้ชมค่ะ
นะสรุปแล้วก็ได้ตัวเลขแล้วเนาะเฮาก็ได้ พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้สุกคนแล้วละ มื้อนี้บ่ผิดหวังมาวัดถ้ำผีหลอกนะครับ
ชัดเนาะพี่เนาะ
อืมชัดเจน
โอ้เพิ่นก็ต้องหายตองวดแล้วนะพี่เนาะ
ครับ ชัดเจนนี่ลีบัดนี้โอ้ยคักคักคัก
เดี๋ยวแอดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวทีละกล้องนะคะใจเย็นๆเด้อใครยังไม่ได้ก็ให้ใจเย็นๆนะคะ
อืม
แอดขออนุญาตทีละกล้องนะคะ
อ่าอ่าเดี๋ยวนะครับ
เติมน้ำมันในบุญธรรมแล้วกันเฮ้
ดูกันให้
เห็น
ชัดๆนะครับ
ครับ
เขียนแปลให้บัดนี้พี่น้องเบิ่งนี่
สัญญาณหายไปแล้วพี่น้อง